สวัสดีครับเป็นรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลาตีห้า สิบเจ็ดนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทัวร์ลงในสถานีโทรทัศน์เนชั่นนะครับ มีการแบนสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ กลายเป็นกระแสใน Twitter นะครับ ขึ้น แฮชแท็ก จนผู้บริหารออกมาวอนสังคมช่วย <coughs> สนับสนุนกลุ่มเนชั่น สปอนเซอร์เนชั่นต่อนะครับ ก็ไปดูข่าวเก่าๆนะครับ ที่เขามาโพสต์ใน Twitter ก็คือข่าวนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประเด็น หรือว่า น่า น่าติดตามดี สนุกดี มันเป็นข่าวที่สนุกนะฮะ บอกบิ๊กตู่ยอมรับว่าเป็น เอฟ ซี สื่อเนชั่นนะครับ ขอบคุณทางหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ อันนี้เขารายงานเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันสิบเก้า นะฮะ คนแชร์ไป เจ็ดร้อยสามสิบห้า อ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกล่าวตอนหนึ่งในการปาฐกถาพิเศษหัวข้อวิสัยทัศน์ประเทศไทย สองพันยี่สิบ ในงาน Dinner Talks ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สองพันยี่สิบ ณ ห้องสยามพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาว่า ขอชื่นชมเนชั่นว่าถือว่าเป็นสื่อที่ผู้คนให้การติดตามนิยม นิยมติดตามข่าวสารบ้านเมืองมากในช่อง ยี่สิบสอง ตนเองก็ติดตามเหมือนกันพิธีกรหลายคน ก็รู้จักดีวันหนึ่ง วันข้างหน้าวันหน้าท่าทางจะเอาดีการเมืองได้เพราะวิเคราะห์ใช้ได้มาช่วยกันพัฒนาประเทศ ตอนหนึ่งพลเอกประยุทธ์กล่าวถึง Big Data ซึ่งระบุว่าข้อมูลของสื่อก็เป็น Big Data เช่นกัน ซึ่งตนเองฟังข้อมูลจากสื่อโซเชียลจากช่อง ยี่สิบสอง ของท่าน ก็เปิดไปดูว่าเขาพูดเรื่องอะไรกัน จากวันนี้นี่แหละคือการรับฟังจากท่าน เพราะท่านเชื่อมมาจากประชาชน มาให้ เพราะคิดเองอย่างเดียวไม่ได้ต้องรับฟังความคิดเห็นช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นประโยชน์จากสื่อรวมทั้งอ่านหนังสือพิมพ์หลายฉบับและอ่านด้วยตนเอง ถ้ามีเวลาก็อ่าน แล้วก็วงไว้จากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจก็อ่านเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณฐานเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ บันทึกไว้นะครับ อาทิตย์ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีห้า ยี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขในวัน